ออกลักนะ
เลขแล้วอีกแล้ว
ลักเลยไหม
เอาเคละเคลังเลยก็ได้ เอา เคลังเลยก็ได้ พออะไรบางนี้
อันนี้พอเด็ก
ฮะ
พอเด็ก
ก็หินเหล็ก อ๋อหินเหล็กไฟ ก็หินเหล็ก ไม่ใช่หินเหล็กนะหินเหล็ก
เดี๋ยวเขาลำมันก้นอยู่หนู
อ่า
ลำมันก้น
ลืมผ้าแม่เล็กมาเลยนะ
อ๋อดีว่าตู้ตัวไหม
อ่ะ
ฮะ
มันเป็นเหล็กไม้ปีนี้ มันเป็นเหล็กกันปีนี้เด้อ
มันไม่ใช่เล็กนะ มันก็ขายเล็กแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเล็กเล็กแต่มันสร้างมันจริงมีเล็กติดไม่ได้
อ่ะแม่เล็กไม่ติดจะไหม
ไม่ติดไม่ติดมันนี่คือธรรมชาติไม่ใช่เล็กมันสร้างแต่ไม่เล็กนั่นคือมันมีส่วนผสมละลายเหลืองที่มันสร้างนะไอ้นี่มันเป็นธรรมชาตินี่
อ๋อ อ๋อ
ก็ขายเล็กกันนะ นี่
เออมันไก่เล็กแค่ไก่นิ่มอยู่
ก็ขายเล็กขึ้นสักนิด
เออไก่เล็กเป็นเท่านิ่ม
มาเลยล้านตรงนี้ นี่มันเป็นแผ่นศิลานี่คือเล็กนี่คือเล็ก นี่คือเล็กเป็นลงเป็นหลง มันเลย
นี่มันเป็นอนุไม้ปีนี้อักษรมันบันทึกไว้ไม้นี่
นั่นแหละนี่เป็นมันเป็นแผ่นศิลาเป็น
ฮะ เป็นเพชรลีลาเหรอ
ใช่เป็น ลายเพลง
เออลายเท่ง
สักอย่างหนึ่ง
นี่มนุษย์ต่างดาวบันทึกไว้เคยบันทึกอันนี้ ก็รู้อายุไหมนี่บันทึกไว้กี่ปีแล้ว
อายุประมาณ 2 ล้านปี ผมก็เกาะนี้แหละ
นี่ที่บันทึกไว้นะ
ครับ
นี่เป็นรอยบันทึกไว้นี่ลายเท่ง บ้านเป็นลายเท่ง โอเค
เอาไป ทำไมตรงนี้ตั้งเกาะเลยนะ
หนึ่งจะก็แม่เล่นใจตรงนั้น คือเรามาเลย
มันเป็นลายเท่งมันบันทึกอักษรไว้ไง มันก็แผ่นศิลาจารึกอ่ะ บ้าเลย เกาะ หี นอหิน
นี่มันเป็นล็อกนี่ความลึกของมันประมาณ200 เมตรลงไป
อ่ะ
เตวิจัยนะคือความลึกเตนี่ เจอความลึกลงไปนั่นประมาณ200
อ๋อ
เมตรเดี๋ยวเป็นบล็อกเป็นล็อกนะ นี่แหละนี่
เฮ้ย เมื่อเป็นโซ่เข็มจะไม่ขอน่ะนะ
นั่นแหละ
โอ้อ๋อยะ
มันก็เล็ก เล็กนั่นแหละแต่มันก็ขึ้นสนิมไม่รู้กี่ล้านปีแต่ ว่า เล็กเดียวมนุษย์สร้างวันนี้เปื้อมันแล้ว
ครับ
ไม่ถึง10 ปีก็เปื้อมันเลยแต่ตกน้ำเค็ม นี่ก็เยอะกว่านี้แหละแต่ถ้าว่ามนุษย์ไปทำมาไปโกะไปแกะมันก็อยู่สภาพเดิมๆ
เมื่อเล็กก็ใช้ปูนไว้ข้างในถ้าเป็นโครงทางทำไมนี่นะ
ใช่ไอ้นี่จะเป็นไอ้หินเป็นทรายเป็น
อืม
ไอ้นั้น
หินก็เลยได้กอเลยนะ
ก็หินเหล็กหินเหล็ก
หินเหล็ก นั่นก็เทว่ามาเลยหินกับเหล็กเกาะนี่เกาะเดียวแต่มันเป็นต่างเกาะเลยนะนี่หินมาหมดเลย
อ๋อจะเป็นอย่างนี้นะเล็กนี่ก็เดียว
เกาะนี้จะไม่มีดิน มีหินนั่นก็กายหินไป
อ๋อบาทจะไม่บาทสี
มาเลยแบบตะแกรง ตะแกรงเล็กโยเป็นตะแกรงอยู่ในหิน นี่มันเท่เลยเดี๋ยวมันไม่โผล่แล้วนี่
อืม
นี่เป็นตะแกรงเป็นนี่มันเท่แล้ว
อ๋อ
เป็นฐานปล่อยจรวดแต่ก่อนนะ
เทว่าไอ้นี่จงคลื่นสัตว์ อันนี้คลื่นสัตว์ พอน้ำขึ้นจมนะนี่คลื่นสัตว์บอกคลื่นสัตว์มันโผล่เล็กขึ้นมา
เฮ้ยยา
ว่าทั้งหมดนี่ มันอยู่ในหิน
เฮ้ยยามัน มันเป็นตะแกรงเลย
นี่คือตะแกรง
เออมันเป็นตะแกรงเลยเป็นตะแกรงเลย
หินคือหินนะ
ครับ
เด็กหินคือหินเล็กคือเล็ก
ครับ แต่มันเป็นเหล็กชนิดไหนนะมันไม่
แต่ก้อนนี้เขาว่าก้อนนี้จะเป็นภูเขาไฟ
อ๋อ
แต่เล็กคือก้อนนี้ไม่ได้เป็นก้อนนี้นะอยู่ใต้น้ำ
อืมถึงผมก็ค่อยดันขึ้นมา
ว่า หินก้อนนึงอยู่ใต้น้ำนะ
ครับ
แล้วจะมีนะกรรมฐานลาวาของมันนี่ จะมีที่เท่า นี่ จะมีที่เท่า เดี๋ยวผมจะให้ลงอีกการนึงไปเลยหินไม้หินแต่โดนไฟไหม้
อืม
นี่จะมีกรรมฐานของมัน นี่เป็นสีนี้ใช่ไหม นี่ผสมผสานกับ
ครับเล็ก
นี่มันจะมีร่องรอย คลาย จันทีนของมัน จะเป็นกรรมฐาน เอาเราขึ้นตาบนจุดไทรู
ครับผม
บนผานางคอย
ฮะ
จุดไทรูตาบน
ปีป้าไปกันเลย
มา
ไป ไอเหนื่อยเหมือนกัน
นี่มันจะเป็นกรรมฐานของมัน
ครับ
กรรมฐาน กีระเบิด <laughs> ผมจะปะทุนี่
มันเป็นโครงสร้างอะไรสักอย่างเลยเราคือมันเป็นช่องว่างเท้ากันไม่นี่เลยแต่ละช่องนี่แต่ละช่อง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 
อ่ะก็เหมือนกันแก
เป็นเล็ก
คิดเลย แกตรงนั้นที่อยู่ไม่มีครับเลย นี่อันนั้น
ไหน
เดี๋ยวมัน ลงมาอีกอ่ะ
ไอ้จ้ะ
เอามากูขึ้นก็ได้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอากดดักซิก่อน
เจฟฟี่ไหม
ไป
เอาขึ้น ไอ้กิ่งมันใช่ไงกางเกงใครไม่รู้ทำตาลุดตูดใช่ไหมกางเกงตัวนี้
ไหนอ่ะ
เมื่อเก่งมัน
อ๋อมีเชือกนี่ก็เบอร์
นู่ ครับ
อ๋อเดี๋ยว
อ๋อมันเป็นแนวงัดไส้กันนี่ตรงนี้นะ นั่นตรงนั้นเลย เฮ้ยแปลกไว้ คน
ไม่ มาซึ่งเขาคนอยู่ตรงนี้ของสาวอีกแบบเนี่ย
ไอ้ยัดเส้นตรงเลย
เอาได้ได้ได้ ไปเลย ไปนะไปนอนเลย ไปได้หาไปหมด อ้าวหนึ่งสองสาม
ไม่ใจเชือกมานะ เออกันได้ไหมทุกท่าน
ได้ขึ้นมาตายยังไม่กลัวเดี๋ยวเล้นทับ
อยากที่ทาน
เดี๋ยวกูคอยเอาลังลง
ใช้ของสาวนี่หรือที่
กลัวความสูง มันไม่เจอกูเลย อ่ะฉันไปเดี๋ยวคุณหนึ่งสุดท้าย พี่ก็ถึงที่รู้ดิ เอาเดี๋ยวอันนั้นนี่อันนั้นเดี๋ยวไปมองไม่เห็น เดี๋ยวนะมันเป็นฝ้าเดี๋ยวมัน เอาหันมาหันมา หนึ่งสองสาม
เจลฟี่มั่งดาวแต่เป็นไส้มั่งล่ะ
เอง ไปเอากันได้ไหมนี่
เดี๋ยวนี้มันได้ก่อนมาทุกท่าน
มาท้ายด้วยเหรอ เดี๋ยวมันจะเห็นหน่อยน้อยเองไง
ไม่เจอกูไม่เล่หลัง
เออ
เดี๋ยวได้ลูก ตาเด้ตาเด้
ลบดีจัง เลยพี่ก็ไปไหนเลยโดน
เดี๋ยวเรามีนะ อีกยุ่งเลยไหมอ่ะ
ฮิตเดียวเนี่ยตึงแหละนี่
ไม่ไปอะไรแล้ว
ฮิตเดียว เนี่ยตึงแหละตึงแหละ
อีกข้ากันมาเลย
มาเลยบางที่เขาคว้างทองคำไปมั่งเดียว
ลึกเลยนี่
น้ำมานอนยัง
ฮะกางเต็นท์ นี่เหรอ ขึ้นเหนียวใช่ไหม
ทิ้งเลยทิ้งเลย
เออเนี่ยลงเรือเดี๋ยวฉัน
ฮะ
เก่งนะต้นไม้นี่จังมาขึ้นนะ
เลยหินเพ่นะจะไม่มีดิน
ครับ
อ๋อ
ต่างก้อนนี่จะเป็นหิน
แต่เก่งต้นไม้จังมาขึ้นเนาะ
มา ตอนนี้จะมีต้นลูกก็กันดิ
วัวคลอกเหรอพยาสดจัง เป็นโรคไหมพี่ ซุ้มยาห้อย
อย่างน้อย
ยาห้อย รีสอร์ท อันนี้มานอนก็ได้นี่เหมือนนะ
นอนได้
ถึงไงตรงนี้น้ำลึกตกปลาได้ไหมปีนี้ ตกปลาได้ไหม
ตกได้ เนี่ย นู้นลังกาวี
ครับ
นู้นตัวลูกเต่ามองเลยเน้น
โน่น นี่ลังกาวีลังกาวี อย่างนี้เดี๋ยวอย่างกี่นาทีได้ ครับเรือไป
ประมาณ
ชั่วโมงได้ปะ
ชั่วโมง
ชั่วโมงนะ
ครับ
ชั่วโมงหนึ่งก็ตีว่า30 กิโล จากนี้ไปถึงนู้น
เลื่อม แต่เป็นเรือนแต่รถมันไม่ถึงเลย
ครับ
นี่
โอ้
ไอ้นั่นจะเล็กเวแล้วแต่ว่ามัน
ครับ เฮ้ยยับมันแปลกอย่างนี้นี่ ตาราง เป็นอันนี้ไปตารางเล็ก ดูได้ไหม อ่ะได้เทตกปลาเลยกันนี่ ได้เทตกปลาเลย
โอ้ชมวิว
นี่คือชมวิว